อ่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้โชว์ความหวานกัน
ใช่
อืม
โอ้
<laughs> ใช่ครับ
อ่าอ่า
ก็เป็นอีเวนท์ที่ดีครับก็คือช้าง Cold Brew Cool Club เขาก็จัดเขาเรียกว่า Club Championship
อืม
ปีนี้ 2024 นะครับก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
อืม
อีเวนท์ที่เชิญชวนแบบทุกคนมาเล่นกอล์ฟกันเป็นคู่ครับ
อืม
มาไม่ว่าจะเป็นคู่แบบไหนก็ตามมาเล่นด้วยกันนะครับ
เพื่อนคู่รักได้หมดเลย
ถูกเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษไปตีกอล์ฟแบบ Exclusive ที่ไหหนานครับผม
แต่เมื่อกี้บนเวทีนี้เจมาพูดเต็มปากเต็มคำว่า
ครับ
อะไรนะแฟนผมเออ
แฟนผมเนี่ย ยังไง
ใช่ครับใช่ครับใช่
เออ
มันยังไงคะ
ก็มันก็เป็น
ความจริง
ความจริงครับผมก็พา
เออ
มันก็
แฟนมาตีครับผมพาน้องมาตีครับใช่
เออ เออก็เลยพาแฟนเข้าวงการกอล์ฟด้วยเลย
จริงๆก็มีครับคือด้วยความที่ว่าเราก็เล่นอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนแบบ มีถามบ้างเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรตียังไง
อยากแบบว่าอยาก
เออ
อยาก
เข้าใจสิ่งที่เขา
เข้าไปสัมผัส
เอ
ชอบใช
ใช่ครับ
่
แล้วน้องพายลองไปตีแล้วเป็นไงลูกวงการกอล์ฟ
แล้วมันจะเป็นไง
สองครั้งสองครั้งที่สอนไป
ก็จริง ใช่จริงๆยังไม่เคยออกรอบยังไม่เคยไปสนามค่ะแต่ว่าลองแบบว่าตีเล่นๆดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ยากกว่าที่คิดมากๆเลยต้องใช้
เออ
เออ
สมาธิเยอะมากแต่ว่าครูเก่ง
เขาเป็นครูที่ดีป่ะเขาพายเขาเป็นครูที่ดีป่ะ
เออ
เป็นครูที่ดี
เออ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
จริงๆทำไมเราเจมยอมสอนปกติเวลาคนเป็นแฟนกันก็จะไม่ค่อยสอนเรื่องขับรถสอนอะไรพวกนี้กลัวทะเลาะกันอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าพูดถึงกอล์ฟเนี่ยผมอยากสอนคืออย่าใช้คำว่าสอนใช้คำว่าแนะนำดีกว่าอธิบายให้ทุกคนฟังว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรอย่าง
อืม
อ่า
นี้คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆคนไหนก็อธิบายได้ผู้ใหญ่หรือท่านไหนเราก็จะยินดีอธิบายอยู่แล้วครับแต่ถ้าพอเป็นน้องเนี่ยหลายๆคนมองว่าแบบเอ้ยหรือคนที่เป็นแฟนเนี่ยจะมองว่าจะทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วไม่ครับคือผมว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีหยุ่มกันเลยใช่ไหมคะ
เอาอยู่
ต้องถามเขาเวลาผมอธิบายไปสมมติแบบเออแบบเอาหัวนิ่งๆนะ
เออเป็นไงเอาพายพายบ้างไหมพายเป็นบ้างไหม
น้องพายเหมือนมีอะไรในใจอยากจะพูดลูก
จริงๆอยากหยุ่มไหมคะ
บางทีเวลาคือเวลาตีอะค่ะมันต้องใจเย็นๆแต่บางทีหนูก็จะแอบใจร้อนนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบ
อ่า
อ๋อ
แก้อยู่นั่นแหละบางทีก็ มีความอยากอยู่นิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเข้าใจค่ะเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเชื่อฟังค่ะ
เออ
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อ
แล้วฝีมือเป็นไงลูกศิษย์ฝีมือเป็นไงคะพี่เจมส์
อันนี้ คนนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีครับคือเขามีทักษะเรื่องแบบ การออกกำลังกายการเต้นที่ดีครับเพราะฉะนั้นก็คือวงสวิงกอล์ฟก็คล้ายๆกันท่าเต้นท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจัดระบบร่างกายได้
อ่า มี movement ที่ดี
ถ้ามี movement ที่ดีมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเยอะครับ
เอออันนี้จะพาออกรอบเมื่อไหร่จะเริ่มพาออกรอบเมื่อไหร่
ต้องถามเขาว่าเขาพร้อมจะออกรอบเมื่อไหร่ครับ
เออ
ก็
พร้อมไหมคะพาย
ยังกลัวๆอยู่นิดหน่อยค่ะแต่ขอเวลาอีกนิดนึงค่ะ
ครับ ครับแต่ตีโอเคครับวงสวิงค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกใจเย็นครับ
เออ
อ่า
ใช่
เออ
ใส่ใจเนาะ
ดีครับ ครับผม
ครูเขาใส่ใจเนาะเพราะ
ผมก็ดีใจที่ถ้าเขาอยากจะมาตีด้วยเพราะมันก็ทำให้เราได้แบบไปตีกับเขาด้วยมันก็เป็นเรื่องดีครับ
อ่า
รู้สึกไงที่เขาอยากมาอยู่ในสัมผัสโลกของเรา
รู้สึกดีรู้สึกดีใจที่เขาเปิดรับกับสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากจะทำอย่างนั้นเช่นกันอะไรที่เขาชอบเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบให้เวลาซึ่งกันและกันต่อให้เราไม่ทำในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็ควรจะเรียนรู้เปิดโลกดูไปกับเขาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีอะไรต้องเรียนรู้ใหม่บ้างไหมกับของน้องที่เราต้องเข้าไปสัมผัสอยู่ในโลกของน้องบ้าง
เรียนรู้กันอีกไหม
ก็มีเรื่องของ เพลงใช่ไหมครับเพลงแล้วก็วงดนตรีอะไรอย่างงี้น้องก็ชอบวงดนตรี
อ่า
อ่า
ชอบบอยแบนด์เกาหลีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
เราตามไปติ่งเงี้ยเหรอ
แล้วยังไงเราต้อง
คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครวงชื่ออะไร
อ๋อทำกันบ้าน
อย่างตอนไปเกาหลีก็เขาอยากไปเที่ยวที่ไหนที่มันเป็นเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตามรอย อ่
อ่า
ครับเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
า
เรามีต้องแบบเป็นหนึ่งในบอยแบนด์บ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
ต้องเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
แบบว่าเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
มันแบบ
อ๋อเขาได้ทรงได้อยู่นะคะเขาก็เต้นร้องเก่ง
เอออยู่เมนอะไรน้องพาย
แต่ หนูชอบ NCT ค่ะ
อ่า
อ๋อเขาเพิ่งมาไทยด้วยนี่
ใช่
เออ
ไปดู
ไปดูมา
ต้อง
แล้วพี่เจไปด้วยไหม
ค่ะ
พาพี่เจมส์ไปด้วย
ถ้ามีตั๋วก็ไป
ไม่ได้ ใช่แต่แบบว่าจองไม่ได้ก็
อ๋อ
เลยแบบไม่ได้ไปแต่เขาพูดตลอดเลยค่ะว่าเขาอยากไปด้วยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราชอบเรา
ใช่ ครับ ใช่ใช่
อ่า
เออ
เองก็อยากจะเข้าใจในสิ่งที่เขาชอบเหมือนกันว่าแบบ
ครับ
คือพี่เจมส์ก็พยายามศึกษาว่าศิลปินมีใครชื่ออะไรยังไง
ต้องจำไว้บ้างครับสักคนสองคนก็ยังดีอะไรอย่างนี้ซึ่งจำได้
อ่ะอย่างเมนวง NCT น้องชอบใคร
เมนของ
พูด นะ
เออ
พอนะชอบ
ได้อุ้ย
เออ
น้องมาร์คครับผม
อ่า
ใช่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 ครับ
นี่นี่นี่
นี่รู้จริง
เออเห็นไหมล่ะ
เก่งมากเยี่ยม
ครับ
ออก step
เออ
ขอบคุณครับ
ยังพี่เจมส์เริ่มออก step แบบ
ยัง
เออ
ดูคลิปดูอะไร
ยังยังยัง
เออเดินไป
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ยังครับ ยังยังยัง
แต่เขาได้เคป๊อปเก่าๆนะคะ
ยังเหรอ
อ่
เหรอ
รู้จักอยู่นะ
า
ไซเหรอฮะกังนำอ๋ออ๋อ
sorry รุ่นนั้นเลย
เขาปลื้มหนุ่มๆคนอื่นนี่คือเราโอเคใช่ไหมเผื่อ
ใช่
แบบมีแอบหึงแอบ
แบบผู้ชายบางคนอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงผมเหรอครับไม่เลยครับคือ
อ่าแล้วก็แบบปลื้มหนุ่ม
เราเห็นเขาแบบนั่งดูแล้วเขาแบบมีประกายอ่ะอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่เราอยากเห็นมากกว่าคือ
อ่า
ให้เขามีความแบบ อยู่กับเราแล้วเขาเป็นตัวของเขาเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะดูหรือจะทำอะไรก็ตามคือผมว่าอันนั้นคือเสน่ห์ของการที่แบบเราได้รู้จักกันครับ
เออ เออ
ๆเพราะ
อืม
แต่
อย่างโบอย่างเงี้ยเขายังงอนเลยที่แบบอเล็กชมอาหารว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบบางคู่ก็เลยอาจจะแบบว่า
แบบงอนไหม
ไม่ครับไม่เรารู้สึกว่าแบบเราพยายามเข้าใจดีกว่าอะไรอย่าง
อ่า
อืม
อืม
เงี้ยเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วแต่คู่อะไม่ไปคอมเมนต์ตรงนั้นดีกว่าใช่
อ่ามันมีอะไรที่แบบคิดต่างกันไหมเห็นไม่ตรงกันบ้างไหมเจมส์
เออ
มีไหมครับ
อืม ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องใหญ่
ไงอ่
อืม
ขนาดนั้นนะมันเหมือน
า
มีถึงมีก็คุยกันครับ
เป็นการ เถียงกันสนุกสนุกมากกว่า
เออ
ถึงมีก็จะมานั่งแบบถกเถียงกันคุยกันแบบสนุกสนุกว่าเอ้ยแบบ
ใช่ไม่ได้
อ๋อแล้วแต่สนุก
แล้วสุดท้ายเรา ใช่สนุกครับว่าแบบคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบมันอย่างเช่นคำนี้อ่านว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีแล้วก็มีคุยกันบ้างมีอธิบายคุยกันไปคุยกันมาก็เป็นการดีเบตกันให้แบบเอ้ยโอเค
ออกความคิดเห็น
จบก็จบ
ครับ
ใช
เออ
ใช่
จริ
่
ใช่ครับ
งๆแบ่งเวลากันยังไงครับตอนนี้หรือว่าส่วนใหญ่ก็ทำงานด้วยกันได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
เออ
อืมช่วงนี้หนูจะแบบถ่ายละคร
ใช่
อืม
เยอะนิดนึงค่ะใช่แล้วก็แต่ว่ามีการแบ่งเวลามาเจอกันตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบพาไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะก็อย่างน้อยหาเวลาสัปดาห์ละวันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราได้
ใช่ครับ
อ๋อ
วันสองวันถ้ามีโอกาสก็คือไปเจอเขาทานข้าวเย็นก็ไปอะไรเงี้ยว่าด้วย
ใช่
เออ
ความที่ว่าแบบ ไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะไรเงี้ยไปเจอกันได้หรือไม่ก็บางทีก็มาเจอกันที่บ้านผู้จัดการ
เออ เออ
เป็น activity ที่เคยทำกันอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่เราแบบอย่างน้อยเราได้เจอเขาตลอดต่อให้แบบยุ่งก็หาเวลาให้กันละกัน
เออ เออ แล้วเวลาแบบไม่เจอกันนานๆอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงานหนักอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
moment อ้อนมีไหมคะพี่เจมส์
มีครับมี
เราอ้อนเขา
ใครออน
ก็ทั้งคู่นะครับทั้งคู่
เอ้
ไม่แบบโทรแบบ
ย
อยากคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยสะดวกไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อาเสียงสองเข้ามา
ใช่
<chuckles>
อ๋อไม่ต้องไปถ่ายแล้วอ๋อโอเคโชคดีนะครับคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมีครับ
เออ
มีครับมี
น้องพายเสียงพี่เขาเปลี่ยนไหมตอนเวลาเขาอ้อนเราเราจะรู้เลยไหมว่าเฮ้ย
เออ
เขามีแบบเออ
อันเนี้ยอ้อนแล้ว
เปลี่ยนค่ะเขาก็อ้อนนะคะเขาก็มีเสียงสองแบบเสียงเล็กๆน่ารักของเขา
เออ
แล้ว
เออ
จริงๆเล็กกว่าเมื่อกี้ที่เขาทำด้วย
ว้า
อาโอ๊
เออ
ครับ
แล้วพายมีไหมอ่ะเพราะพายก็
ย
เอออย่างพายมีเสียงสอง
เสียงเล็กอยู่แล้วนะก็ต้องมีเสียงสองอีกไหม
มีค่ะมีหนูว่าจริงๆมันปกติของทุกคู่แหละเนาะที่แบบบางทีเราก็อยากแบบอ้อนใครสักคนอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยก็
เออ
มี moment แบบนี้ค่ะ
เหมือนต่างคนต่างเป็น safe zone กันไหมคะมันดูเหมือนแบบคู่เราแบบเป็น feel แบบ
เออลงตัวมาก
ครับรู้สึกอย่างนั้นครับรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาได้ไปทำกิจกรรมแล้วรู้จักหรือคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกปลอดภัยจริงครับ
แต่ชินแล้วเนาะทุกวันนี้เพื่อนแซวเรื่องความหวานความอะไร
เออ หวาน
หรือว่ายังเขิน
ก็ดีใจครับใครแซวก็ดีใจเรารู้สึกแบบ
เออ
เวลาสมมติอย่างเมื่อกี้ในงานทุกคนก็แซวเราก็รู้สึกแบบ
เออ
เขาคง happy ที่เห็นเราเจอคนที่แบบเราอยู่ด้วยเรา happy อะไรอย่างเงี้ยครับแค่นี้ก็ถึงแซวยังไงก็ยังเขินไปตลอดแหละครับ
เออ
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 ครับ
เป็นหนุ่มข้างรักไปแล้วค่ะ
ดู ดูคลั่งรักมาก
ใช่ก็ผมก็ยอมรับมาตลอดครับว่าจริงๆพอถึงเวลาได้มีโอกาสได้รักจริงๆอะเราก็รักให้สุด
อุ๊ย เออ อ๋อ
ให้สุดทุกอย่างที่เรามีครับคลั่งไม่คลั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
แฟนๆก็บอกได้เห็นเจมในอีกมุมมอง
มง
มีมุมมองเออโมเมนต์
หนึ่งเลยพอได้
หนู
หนึ่ง
พอมีความรักแล้วอะไร
ยืนเฉยๆสวยๆเลยลูกหนูมงแล้วตอนนี้
เออ
พายยืนเฉย
เออมงลงมากตอนนี้
ชอบ แบบเขาพูดเหมือนหนูไม่อยู่ตรงนี้เลย
เออเออ
ขอบคุณค่ะ
เราอะมงลงมากพลอยไอ้พาย
ขอบคุณค่ะ
เออโอ
ขอบคุณครับ
เออ
เค
อ่ะเดี๋ยวผลงานปีนี้มีอะไรบ้างของเจมส์
จ้ะ
ผมมีละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยครับ
อืม
ค่ะ
on air ช่วงน่าจะกลางปีนี้ฮะแล้วก็
อืม
มีงานอื่นๆบ้างมี YouTube มีนู่น
อืม
อืม
มีนี่ที่กำลังทำอยู่เหมือนกันครับผม
จ้ะ
เออแล้วปีนี้รับละครได้อีกไหมเจมส์
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็จะรับครับผมถ้ามีแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับก็น่าจะผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ครับตอนนี้
อืม
อ่า
นะอย่างของพายเลย
พายตอนนี้ปิดกล้องไป2เรื่องค่ะมีอุบัติรักเกาะสวรรค์แล้วก็รักหักหลังค่ะ
อืม
อืม
เออ
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำใจของเจ้าอยู่
อืม
ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะน่าจะประมาณพฤษภาไม่แน่ใจ
เออ ค่ะโอเคได้ขอบคุณนะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
คะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ไอเสิร์ต
ะ